ไปคุยเรื่องของพลังงานต่ออีกนิดหนึ่งนะ อันนี้มันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานของเกี่ยวกับเรื่องของความรัก พลังงานแห่งความรัก พลังงานความรักนี่โดยพื้นฐานมันก็จะเป็น พลังทางเพศนะ พลังทางเพศ ตรงนี้นี่มันเป็นพลังที่ ลักษณะของความรักที่ หยาบที่สุดแต่มนุษย์เราสัมผัส แล้วก็คิดว่าพลังตรงนี้มันเป็นพลังที่เราสัมผัสได้ง่ายที่สุดนะพลังทางเพศ ตรงนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยน ไปเป็นพลังชีวิตได้นะ อันนี้มาสเตอร์ก็เคยสอนอยู่นานแล้ว นะ คือพลังทางเพศเนี่ย มันเกี่ยวกับความรักของคนสองคนแค่นั้นเอง นะ จริงๆแล้วความรักเนี่ย แล้วมันก็ หลังจากคนสองคนใช่ไหม แล้วก็พอแต่งงานกันเนี่ยมันก็จะมีลูกมีเต้าอะไรออกไป ความรักก็จะขยายผลไปเป็นความรักพ่อแม่ลูกอย่างนี้ อย่างรักลูก มันขยายเป็นพรหมวิหารสี่ใช่ไหม แม่รักลูกอย่างเงี้ยก็จะมีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอย่างเงี้ย แล้วก็ขยายผลไปอีก นะจากรักครอบครัวพ่อแม่ลูกก็รัก ไปยังญาติพี่น้อง ขยายไป ขยายความรักออกไปเป็น รักชาติ ชาติเดียวกัน ชาติไทยคนไทยก็รักกันอย่างนี้ แล้วก็ขยายไปอีก ขยายผลไปถึง รักคนทั้งโลกเนี่ย เป็นผู้ให้คนทั้งโลกนะ พระเจ้าอย่างเงี้ยนะพระเจ้านี่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราไปศาสนาอะไรอย่างอื่นนะ คำว่าพระเจ้านี่เต๋าพระเจ้าหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของชี่นี่เขาถือว่าเป็น พลังงานต้นกำเนิดเป็นพลังงานต้นกำเนิดนะ ในพุทธศาสนาเราเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าไกรวัญญธาตุไกรวัญญธรรมตัวเนี้ย มันก็จะไปถึงเรื่องของ ต้นกำเนิดพลังต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่งเนี่ย เหมือนเขาบอกว่าพระเจ้าเป็น ผู้สร้างทุกสรรพสิ่งเป็นต้นกำเนิดทุกสรรพสิ่ง ไกรวัญญธาตุเนี่ยก็เป็นปฐมธาตุที่เกิดทุกสรรพสิ่งเนี่ย เต๋าชี่เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ทีนี้ พลังงานความรักในแต่ละรูปแบบที่มาสเตอร์พูดมาเนี่ยนะ คือ มันจะมีความรักอีกตัวหนึ่งคือรักแบบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นความรักที่ มันมีเกี่ยวกับญาณเข้ามา ฉะนั้นความรักตรงนี้เนี่ย มันไม่มีความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันไม่มีตัวตนละ พอมันไม่มีตัวตนเนี่ยมันเป็นรักที่บริสุทธิ์ที่สุดนะ ให้เราสังเกตดูว่าถ้า ความรักตั้งแต่แรกเริ่มต้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของทางเพศนะ พลังทางเพศตรงนี้นะ มันก็จะ มีความเห็นแก่ตัวอยู่บ้างใช่ไหม ฉันทำให้เธอมีความสุขเธอทำให้ฉันมีความสุขตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความสุขต่างคนต่างให้ความสุขซึ่งกันและกันอย่างนี้นะ แล้วพอมา ขยายผลมาเป็นความรักของพ่อแม่ลูก ก็จะ มีพรหมวิหารสี่ อันนี้ก็คือ ความเห็นแก่ตัวก็จะน้อยลงไป เพราะว่า แม่รักลูกเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรจากลูกใช่ไหมแต่ลูกก็จะหวังอะไรจากแม่ คือมันยังมี แต่แม่ก็ยังหวังจะให้ลูกได้ดีหวังให้ลูก เจริญเติบโตไป มีการงานที่ดีอย่างเงี้ย มันยังมีตัวตนอยู่ ความรักขยายผลไปเป็นพี่น้องไปญาติพี่น้องทั้งหมดนะ ขยายไปเป็น รักชาติบ้านเมืองก็ยังอยากให้คนในชาติเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็ยังมี นะ ตรงเนี้ย อันเนี้ย พอมันขยายผลไปถึงความรัก ขั้น อย่างสูงสุดนะ คือรัก แบบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รัก ในเชิงธรรมะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรักที่มันไม่มีตัวตน มันไม่มีความเห็นแก่ตัวเลยเพราะว่ามันไม่มีตัวตนไง นะ อันนี้ก็ อธิบายให้ฟังเฉยๆนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยบางคนก็ เริ่ม มีปัญหาเกี่ยวกับตรงนี้เข้ามาเนาะ ปัญหาครอบครัวบ้างปัญหา ความรักปัญหาญาติพี่น้องบ้างปัญหา เรื่องเพศตรงข้ามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้เนี่ย เรื่องของพลังงานเนี่ยมันไปช่วยได้ ตรงที่ว่าพลังงานมันเปลี่ยนรูปได้นะ จากพลังงานแห่งความรักเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นพลังชีวิตก็ได้ จากพลังทางเพศ เปลี่ยนไปเป็นพลังชีวิตนะ ทีนี้เอาพลังชีวิต ไปทำอะไรอะไร ก็ได้แล้วแต่เพื่อความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าเอาพลังชีวิต ไปดูแล สุขภาพอย่างเงี้ยนะ เอาพลังชีวิต ไป ใช้ในการ ทำมาหากิน มันก็ไปได้เรื่อยๆนะ ตรงนี้เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ พลังงาน อันนี้เราต้องแยกแยะนะระหว่าง พลังงานเรื่องของพลังงานเรื่องโลกิยธรรมกับโลกุตตรธรรมโลกิยะเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้ ใช่ไหมไอ้เรื่องพลังงาน ที่เราใช้กันทุกวันเนี้ยนะใช้เรื่องสุขภาพเรื่องความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นโลกิยธรรมทั้งหมดเลยนะ พยายามแยกเดี๋ยวจะสับสนกันเนาะ ฉะนั้น เราต้องเข้าใจเรื่องของพลังงานเวลาที่มันอัดอั้นเข้ามาเยอะๆมากๆเนี่ยนะเก็บกดพลังงานคือพลังงานเนี่ยเราจะไม่มีการไปต่อสู้หรือเก็บกดกับพลังงานนะ มัน คือพลังตรงเนี้ยเราพยายาม เอามา กลับ แล้วก็เปลี่ยนรูปพลังงาน ถ้ามันมากจนหนาแน่นมากนะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งนะ ที่มันเป็นพลังงานที่ดีอ่ะเป็นพลังงานที่ไม่ทำให้เราเจ็บปวดอึดอัดนะ ไม่ทำให้เราเก็บกด ตรงเนี้ยมันแปรเปลี่ยนได้ นะ ฉะนั้น แต่การแปรเปลี่ยนพลังตรงเนี้ยมันจะต้องแปรเปลี่ยนด้วยการมีสติ ใช่ไหม